โอละนอ สมัยเอ้ยสมัยสมัยโลกเจริญสมัยเดินขบวนสมัยส่วนกันไปสมัยไล่รัฐบาล พวกเศร้าบ้านอย่าหลงทางตกหลุมพรางของเขา เสือควมเว้าหลงคาลมไม่เขาต้มไปย่างหลงทาง จอย โอละนอ คนไทยเอ้ย เอาฮานี่สมัยนี้ผมว่าสมัยเดินขบวนอยากไกลไผนี่กระส่วนการไปเป็นหมูอยากด่าไผนี่กระส่วนการไปเป็นหมูอยากได้อย่างนี่กระส่วนการไปเป็นหมูครั้นน่ะบ่ไรนี่กะกูตัดน้ำตัดไฟเดี๋ยวนี้ประเทศไทยกำลังเกี่ยวขอดตั้งแต่คนตาบอกกะยังเดินนี่กระบวนกรรมก่อนสาวสวนสาวหน้าสาวให้ผู้น้อยผู้ใหญ่ลูกจ้างหางแถวเดินนี่กระบวนแซวแซวพากันเรียกร้องจักแม่นไผถูกต้องผิดพลาดขาดทำว่าเป็นผมนี่ผู้รำบุกใจไข่บ่มมือนี่ออกมาจมเป็นห่วงเป็นใยในฐานะคนไทยผู้จักหักศาสตร์บ่ได้ลงอำนาจตำแหน่งเงินคำผมว่าพวกผู้นำแห่งบ่เป็นตามเมืองเฮ็ดอีหยังกับบ่ซึ่งตรงไปตรงมาพากันสาวแวงหาตั้งแต่อำนาจบ่พอญาติกะญาบ่พอเอานี่ก็เอาได้กะแม่นซุ่มเข้าไปเงินคำตำแหน่งบ่เอ็นมันมาแบ่งเอาหลอกเดินนายพากันไปหลายหลายกะไทยเอาวันนอได้ยินแต่เขาบอกว่าสิไปหาเงินมีผู้ใดมาเสิร์ชไปเลยบองเกี่ยวต่างละว่าไรไปเที่ยวได้กินข้าวฟรีเสื้อสีเหลืองนี่ก็มีสีแดงก็มีเขามาแกกให้ผู้ลังคนมีไว้หอดสีดำเงินก็สีใดละมาเสิร์ชไปเลยบองว่าจ้างไปเบาไปดาตบตีนตบมือจ้างไปหิวไปถือของกินของอยากให้ไปเบานี่ไปปากดาเสียดดาสีให้ไปฟาดไปวิไปไข่เป็ดไข่ไก่หรือที่จ้างไปไล่ซุ่มรัฐมนตรีอีกจักน้อยเขาที่จ้างปาวีปาคำนำยัง <laughs> เอารับจ้างเดินขบวนอย่างเดียวก็พอเด้อแล้วแล้วก็กลับบ้านกลับซองกูยังเฮือนอยู่ซ่านยังถ่ายังคอย เอาละฮะนี่อีกจักน้อยเขาสิจ้างปลาบีปลาคำน้ำยางเดี๋ยวนี้มันเป็นต่างแนวบ่เคยเห็นปิดหน้าถนนปิดเลนรถลามาเลนออกจากกันแล้วก็แม่สถานที่ราชการปิดทำเนียบรัฐบาลบ่อยไฟเข้าออกซุ้มนายกนั้นดอกบ่มีหวังทำงานจากสิบริหารแนวอะไรเริ่มพอจากกันแล้วการต่อปิดหอสนามบินเศรษฐกิจทรัพย์สินเสียหายหลายโกดเสียงเขาซาโทษโทษเมืองนอกเมืองนะบ่มีไผ่ละจากมาเมืองไทยเราไม่ใหญ่คักใจเจ้าแล้วไปนอละพ้นคู่บามืออยู่พัทยาได้ประสุมบาเซียนซุ่มหนึ่งเข้าไปเนียนขับไล่ใส่นี้เอากันโคนละที่อุ่นไว้ตายหาจักเสียงงองเสียงดาฟาดคอนก้อนหินต่างประเทศพักกันขึ้นเฮือบินหนีไปอาดลาดซุ่มคนไทยพักกันแย่งอำนาจการบ้านการเมืองพักกันโตกันเทียงเสียดสีตีนดาไผเบาขึ้นนี่กะว่าตั้งแต่ต้นดีเราบ่ทันเห็นมีไผว่าโตสัวกดดาผู้อื่นนั่นตัวละเหม็นเป็นตาตายกดของโตเหม็นหลายปันใดกะบ่ปากโทษผู้อื่นนั้นหากเห็นท้อผู้เขาบัดว่าโทษของเราเส้นคนกะบ่ทอนี่ลำพอนี่มนุษย์ชีเหม็นผ้ากันเกี่ยวกันเข็นเทวราหาเหตุหมู่เฮายันผีเพศปอบหาซาตาบะซุ่มรัฐธรรมบานยันไหลละก็ปอบย่านเขาไปก็มอบไปเดินขบวนย่านละแต่เขาไปก็ไปรานันดานี่ย่านละแต่เขาไปก็ไปรานันดานี่ไปไรนั่นไรนี่ผิดกับตั้งแต่กี่สมัยพระราชาเพิ่นปกครองประเทศโดยระบบสมบูรณาญาไปสี่เสร็จเด็ดขาดการสัตย์ใส่อำนาจโดยพระองค์เองบ่มีไผมาเสงแทรกแซงแข่งคอบำเพ็ญตนเป็นพอปกครองลูกหลานเป็นละผู้บริหารปกครองประเทศแบ่งออกเป็นมุนทุนเป็นแขวงเป็นเขตเมืองไก่เมืองไก่มอบอำนาจออกไปหัวเมืองต่างๆขั้นเมืองใดอยู่ห่างปกครองโตเองว่าแต่ยามาเสงแยงสิ่งอำนาจเป็นประเทศสละประสงค์สวยถวยทองละกะแต่ปานนั้นละกะยังปองดองหักหอมพร้อมใส่มีผู้น้อยผู้ใหญ่เข้ารบยำเกรงการกดชี้คมเนี่ยก็โดนโดนจังพอเจ้าอยู่หัวเป็นพ่อเรินหน้าพารำทศพิธราชธรรมปกครองน้องพี่ผลละบ่ได้กดชี้ในประสบนี้ก่อนป่าชาราชสันดอกอยู่กันเป็นกุมเครื่องดินดำน้ำจนบะเฮ็ดให้ไทยนะอยู่ในน้ำมีป่าในนามีเขาเดี๋ยวนี้นะของเจ้ามีแต่หนีทกสใส่เท่าไรก็บ่พอดอกไกลตายหาตั้งแต่กี่สมัยปูสมัยยาท่านพ่อแม่ของเฮาอยู่ในน้ำมีป่าอยู่ในนามีเขาหีดสิบสองของเก่าเอาบุญเดาท่านเรื่องปูป่าอาหารบ่ได้ซื้อกันดอกย่ามเข่าม่านเข่าต่อไปใส่เวทกินป่านอนเดียวเทิงเถียงหน้าแปรมบัดบีมวีผัวกับเมียขืนขี้กันย่ามกลางวินพ่อปันว่าไรเห็นนี่สวรรค์สันฟ้าขี้กันเลวมันลาเศร้าเมื่อยเอาแห้งอีกจักหน่อยมันแค่ไปขืนโคมกันไหม
ฮ่าฮ่าฮ่า บ้าอยากย้อนเวลากลับไปสักห้าสิบปีมึงเนาะพ่อใหญ่แม่ใหญ่ มันยังม่วนก็นี่หลายวะ
เอาละนี่ขี่กันแล้วมันลาเศร้าเมื่อยเอาแห้งอีกจักหน่อยมันแข็งขึ้นโค้งกันใหม่แต่ละสมัยพอใหญ่บ่หูจักไอที่วิทยุทีวีกับบ่หูจักดอกคอมพิวเตอร์พิวตอกอินเทอร์เน็ตเดินนอกโทรศัพท์โทรศัพท์มือถือมือถอกอีเมลอีหมอกก็ยังบ่เคยมีแต่ผ่าโกเต็กละสิอัดของดีกาบ่หูจักดอกย่ำประจำเดือนดอกก็ปล่อยให้มันไหลย่ำนี่ประจำเดือนดอกก็ปล่อยให้มันไหลแต่ส่งสันในกะบ่หูจักนุ่งแนวผ้าแก่งผ้าหุกขี่ไตขี่ย่างตามนี่ถนนหนทางตมท้ายหลายโพดไปทางได้บ่เคยได้ขี่รถมีแต่ยางหากันเตปันนั้นบ่ยังเหงายังหันเว้านัวหัวมวนคันเน็ตหน้ากับบ่เฝ้านี่บ่รวนคอยไปคอยมาลงแขกเขาสาป่าต้มกินแกมเหล่าหาล้อเบิ้งกุมกับหน้าคุมหน้าเคยบ่ละซ้อนน้ำเงินปั่นใดดอกพ่อใหญ่กว่าละแต่ได้เข้าใส่ถึงเล่าไหลไหลเหลือจากกินแล้วก็ขายแลกนั้นแลกนี้ไผว่าคนแต่กี่โงงึกปึกหนาผมนี่ก็บ่หัวสติว่าไปน้ำหมูคนแต่กี่เพิ่นอยู่กันแบบพอเพียงเบาจากการเมืองปวดหัวตัวแอนบ่จักวิ่งจักแลนเป็นหนี้เป็นสินเฮ็ดพ่ออยู่พ่อกินตาบคนฝูงปากบ่ได้ถูกได้ยาปะน้ำไหลน้ำเสียบ่ได้ถูกได้ยาปะน้ำได้น้ำเสียผัวละสินอนน้ำเมียกับบ่กึดฮอดนี่บัดคนทุกมือนี้เป็นโลกของตายสิกินยาแนวไรกับบ่งุยบ่อนหลบความจนความทุกข์มันอยู่ในใจคือพ่อนี่ยามใดแข็งมากะยังงอน
<laughs> กินลงไปหมูยาเนี่ยคันไส้นี่บ่หมดมันจังไดมันก็บ่เศร้าดอกอันว่านั่นหยังกับพ่อปันสายบัวตากแดดแล้ว <laughs>
เอาละนี่โพนันเดือละคันสุริโยแผ่วเมื่อแรงแสงอ่อนสุริโยมิดจะเสวยเข่าเรานอนละคันเมฆตั้งก้อนละคันเมฆตั้งก็บาลมบอนปีนปัดลมนั่นเด้อคันลมนั่นเด้อลมมันมาสุยพัดปอกกระแสแว่อื่นดาวสร้างเงยง่าขึ้นดีสันนิดหน่อยกระพิมพันเด้อละกระลับแสบสลับานหน่อยลงล้นขึ้นไปขึ้นมาน้ำตาแต่คุณเป็นห่วงลาหุนหัวใจหมุนปั่นรถแล่นล่างกงหล่อมาโลตนเด่นนอละแต่ละหุนละสินอนหายเทียมแม่เจ้าสิเป็นกรรมพระบิดาห่างห่างนี่เกิดนั่นแล้วคืดเบิ่งทางเจ้านี่บ่ฮู้เรื่องเนียงสากันกลับไปกลับมาว่าแต่ว่าเป็นมา กลับมาละมองโดนหน้าพิมพ์ผ้าทางลูกพ่อยักษ์ให้กูกทองดังกองทวงปางอึดไปเบิ่งข้างหน้าหน้าโคติมาถึงหวังจากไปโพธิญาณบ่พระองค์ไปบ้างตกลงใจไปสั่งบาบาชาผมฟังและกระทางนั้นไปในจันนางมาขาดเครื่องอาจจะในได้บักเกียนมาสุบแตงดีฟีโกละพ่อเตรียมตัวแล้วไปลองฟางโดยทวนนางเอ๋ยน้องเอ๋ยคืนนั้นได้ไปขี่หลังมาแก้วสันหนาวแห่หางอกจักแม่นแตกบางมอยมีกระดิ่งละประตูวังเคยปิดเปิดเองข้าวนั้นให้ฉันกลับมาไปตามมาริวรีปีในสวรรค์ขึ้นขับน้ำเจ้าแห่ไปองค์เอกไทยรัฐหลวงเวหาเทวราน้ำมองสองน้ำมาเท้าละปะสาวสาวมาจะในพาหลวงขามด่านกวงดงหนาวเอาไฟโพแต่ไปอ่อนไกลน้ำเนี่ยอารมมามานี่ก็เลยกลภูมิกับตั้งยินท่าพุ่มละประท่านย่างป่าทรงปะปะชาเหลวเววาวข้าวเอินละจึงเอินสังมาไปถึงซ้ำพองบาว่าให้เพียงปินนากับเจ้าฮาลาไปบอกนางพิมพ์ผ้ายานล่อเดี๋ยวนี้ขันผ้าชี้ไปไหนฉันบินดันในฉันพองมาจะจะอื่นคืนช่วงมากะเล่นควงควงนี่ทั้งพวงจนสลบพอมาถึงกลางทางมาเลยตีทวงทบหมอดที่วังลงหมอยกะจึงว้อยว้อยขึ้นดาวดึงเมืองนิ่งนายฉันในเกียกิ่งกะนิ่งมาดอกของบาม บัดนี้ย้อนกล่าวลากันน้อยอ่อนพิมพ์ผ้านางใสอยู่ในป่างตื่นมานอกคืนคอยลมว้อยว้อยหนาวเนื้อกันเพียกิ่งนิ่งนางเหลียวเบังหน้าเหลียวเบังหลังแยกข้างขวาแยกข้างซ้ายบ่เห็นอายพี่พระองค์ พระนางล้อเลียบทรงผาศาสตร์สามหลังทหารวังทหารวินว่าบ่เห็นพระองค์เจ้าหรือแม่นเน่านอนข้างนางสนมสมสุขขอพักตูเปิดแย้มแนมใหม่กะบ่เห็นหัวใจเป็นเต้นเต้นสิลมเท้าทั้งยืนกืนน้ำไหลลงคอพอน้ำเป่าไอพอน้ำเป่า ไอ นะละขันสิตายปันสงสารบุตรลาลาหุ่นบุญประเสริฐเกิดมาเป็นกำพาบิดาเจ้าพลักนี้สั่งมาเป็นจังสีนอละพี่สิทธัตถะเครียดอีหยังให้พิมพาสั่งอีหยังให้พิมพาสั่งบ่จาแทนอายผิดอย่างหลายโทษอย่างหลายสั่งบ่ว่าจาเก่งแสดงผล ขันบอกกล่าวพระประยุลญาตเจ้า บ่มีโหมนะแม่นอมนะ โอ้ ย โอ้ย โอ้ย นาน เอาละฮะนี่ลำลำนี่ลำลำนี่ไปไหลแนวหาไซกะลำแบบไม่ไทยว่านิยมลำแบบสากบเดินดงสมปาไปครบถูกตาเตรียมแต่งพ่อแห้งสากลเราจะได้บาลำพืชเสริญพาพ่อเราได้บาไปแชมพ่อนไปตามมางามคำละมาลำสากลเราสองคนอยู่บนเวทีเราสี่คนเราอยู่บนเวทีลำให้ดีละให้มีกิริยาให้งามหูงามตาผู้รู้ผู้ฟังเราสิมีใจพื้นกว่าเดินดงเดาเราไปสาวสาวกับไปแชมเฮาเฝ้าเป่าเป่าเจ้าปะไปแชมเฮาเฝ้าเป่าเป่าเจ้าปะไปแชมเฮาเป่าเป่าละกันมืออื่นเศร้าสิไปซื้อไก่ต่อกะมาต้มสู่กินเป่าเจ้าปะละหมอแค้นเจ้าเป่าละกันมืออื่นเศร้าสิไปหาซื้อเหล้ามาไว้สู่กินเป่าเจ้าปะละหมอแค้นเจ้าเป่าละกันมืออื่นเศร้าสิไปจ้างผู้เจ้ากะมาเราใส่กันลิงเจ้าเล่งเล่งเจ้าเล่ละหมอแค้นเจ้าเล่งนี่เจ้าเล่ละหมอแค้นเจ้าเล่งนี่ละหมอแค้นเก่งในภาคอีสานละเป่ามานะแต่หัวทอกำปั้นเสียเป่าลายสั่นหรือเป่าลายยาวหรือเสียงไงเล่าสะไปไล่หน่อยไล่ใหญ่หรือเสียงไงเล่าสะไปไล่หน่อยไล่ใหญ่แล้วก็หันมาใส่ไปไล่สุดสละแน่นแล้วก็ฟังเสียงแค่ปะแล่นแต่ปะแล่นตะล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 ะ เอาละฮะนี่สุดสนานแล่นแต่โบแล่นแต่ละผู้สาวหยิกแม่ละวักหมอแคนสาวหยิกแม่กะละมักหมอแคนละกะสุดสารแนนแล่นแต่โบแล่นแต่ละผู้สาวหยิกแม่อยากตอกหมอแคนละกะสุดสารแนนละฟังก่อนซ้อนยาวละผู้สาวมักบ่บ่ไปเรียนหนังสือเปิ้นอยากได้มือที่ไปขอเอาเงินแม่ขอเงินแม่สิไปซื้อหนังสือขอเงินแม่สิไปซื้อหนังสือได้เงินแล้วพอไปซื้อมือที่ไปซื้อเสื้อซื้อผ้าซื้อหอดแนวท่านะปะท่าปากท่าให้ปะนังกินได้ที่ไปห้องแย่นั้นแน่แล่นแต่โบแล่นแต่โบแล่นแต่ละสุดสนแล่นแต่โบแล่นแต่ละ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  เอาละฮะนี่สุดสารนั้นแล่นแต่โบราณแต่ละผู้สาวตัวแม่ว่าจะไปลงเลี้ยนลงจากเพื่อนไปไปหาละผู้บ่าวจนเป็นข้าบสาวมัดไทยโยมใหม่เขาโคมมีทองอ่องหลองข้างในเขาโคมมีทองอ่องหลองทองเจ้าปองแต่บ่บ่มีผัวละข้างในลูกปะกะเลยบ่มีพอนี่ละนะภาสาวไหมไทยแลนด์ให้มาเอาหมอแค่และไปเลี้ยงลูกซอยเท่านั้นนะ